สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube รถไฟไทยการเดินทางนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ ที่เห็นตรงหน้าของเราก็คือขบวนรถ ทดสอบนะครับ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ ซึ่งใช้รถจักรใหม่นะครับ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าอุลตร้าแมนทำขบวนนะครับ ตรงหน้าเราก็คือหมายเลข 5207 นะครับ วันนี้ก็จะทำหน้าที่ ไปพร้อมกับหมายเลข 5217 นะครับ พ่วงริ้วรถนอน CNR นะครับจำนวน 16 คันนะครับ ออกเดินทางจากหัวลำโพงนะครับปลายทางเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้ดูสำหรับ รถจักรใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์ Caterpillar นะครับ ทำให้เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เมื่อเทียบกับรถจักรรุ่นเก่าๆของการรถไฟนะครับ นี่ครับ หลังจากนี้ก็น่าจะ มีการไปทดสอบลงใต้หรือว่าไปทางภาคอีสานกันบ้างนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูประกาศจากการรถไฟต่อไปนะครับ ขอดูหน่อย นะครับ ริ้วขบวนก็ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เวลาออกจาก ชุมทางบางซื่อนะครับ สีสันใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็น อีกก้าวหนึ่งของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับการเดินรถนะครับ เมื่อได้รถจักรใหม่มานะครับ นี่ครับ ต่อ สายเขาเรียกอะไรฮะ jumper นะฮะ พหุนะฮะสมบูรณ์นะครับ ก็น่าจะอีกสักพักนะฮะก็จะได้เวลาออกแล้วนะครับสำหรับขบวนรถ ทดสอบนะครับปลายทางกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ
กรุณายืนพ้นจากเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาขอขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ขบวนรถทดสอบที่ 1151 จะออกจากสถานี รถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ
ในราคาสถานีชุมทางบางซื่อให้สัญญาณปล่อยขบวนรถพิเศษทดสอบที่ 1151 กรุงเทพนครลำปางไปทางเชียงใหม่ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อครับ ขอความร่วมมือ ยืนพ้นจากเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาขอขอบคุณครับ
ไปแล้วนะครับ 1151 นะครับ อุลตร้าแมนของเราจะไปเที่ยวเมืองเหนือแล้วนะครับ ทำงานพร้อมกันนะครับสองรถจักรนะครับ ก็จะมีพนักงานรถไฟนะครับ นั่งไปด้วยนะครับในรถนอนนะครับ อาจจะเป็นพวกชุดปคลครับก็ต้องเปลี่ยนเวรกันนะฮะ ใช่ครับเพราะขบวนนี้ใช้ ชุดปคลช่างเครื่องจากแขวงบางซื่อทั้งหมดนะครับ ปิดท้ายด้วยรถวจพปท1นะครับรถจัดเฉพาะนะครับบจพป1นะครับหมายเลข1ก็ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับขบวนรถ ทดสอบ1151นะครับรถจักร อุลตร้าแมนของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ